ดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ เป็นทะเลเลยครับดูนะครับคลองหลวง16นะครับ นี่คือคู่ขนานพหลโยธินสองข้างเลยครับสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็ท่วมนะครับฝั่งโน้นก็ท่วมนะครับ นี่ครับ คลองหลวง16นะครับ น้ำเยอะนะครับเทศบาลนครรังสิตประกาศเตือนแล้วนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ น้ำ ล้นตลิ่งคลองแล้วตอนนี้ โอ้ ดูครับจักรยานซาเล้งหงายท้องเลยครับเนี่ย น้ำนะครับ ท่วมหนักครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับการจราจรคู่ขนานก็อาจจะลำบากนะครับ หน้าไทยวัสดุนะครับตรงข้ามไทยวัสดุ ตกทั่วภูมิ